สภ.กมลาไสยครับผม กล้อง CCTV ไฟก็บ่เปิดครับ บ่มีการเสียบไฟนะครับ ร้อยตำรวจเอก สอนศาสตร์ปาริปะกิระคะ เงินแล้ว ครับ ปะกิระคะนะครับ ครับ เป็นของกมลาไสยครับผม กมลาไสยอำเภอกมลาไสย ภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ พลตำรวจตรี ศิลสัน เยี่ยมสงวนชัย ครับ เป็นน่าจะนั่งอยู่หันนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นมองเขียนใบสั่งหรืออย่างผมกับบ่ทราบครับ มีรถ20รถอย่างนะ รถ
เราจะมาทวงถามสิ่งหน่อย
191
ก็ไม่บอก นะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
นี่ฮะนายนี้ก็ไม่ติดกล้อง body camera นะฮะ นี่ฮะ
กล้องคาเมล่า
กล้องคาเมล่าก็ไม่มีนะ เห็นไหม
มันสำคัญนะครับไม่งั้น
นะฮะ กล้อง body camera ก็ไม่ติด
ผู้บังคับบัญชาคงไม่
นายเนี่ย
บอกว่าถ้าไม่มีกล้องไม่พร้อมก็อย่าตั้งครับ นี่นำยาป่ะครับคำสั่งของผบ.ตร.
นะครับ ระเบียบกันบ้างครับ
สวัสดีครับ
ผมในฐานะประชาชนเองเนี่ยนะก็รู้สึกว่าทำไมไม่ทำตามระเบียบ
ปุริโสปุริสะ ของขึ้นแล้วครับ
ผมเป็นประชาชนก็อยากให้เจ้าหน้าที่มีระเบียบ เหมือนอย่างที่เจ้าหน้าที่อยากให้ประชาชนมีระเบียบนั่นแหละกวดขันวินัยจราจรนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันพอ
นะ
ผมจะรีบไป
ไปไหน
หาส่งเกลือเรานั่นแหละ
<laughs> ของหวาน
มีงานมีการทำไม่ได้ว่าอยู่ว่างงานนะครับ
ส่งของหวาน พอดีเพิ่นเรียกตรวจครับเพิ่นเรียกตรวจ
มันเรียกตรวจห้องออกมาเบิ้งแน่น่ะเหรอ
ครับ
ไม่ได้จงใจจะ มากวนเขานะครับ
กล้องคาเมล่า
เนี่ยนายเนี่ยไม่ติดกล้องคาเมล่าเนี่ยผมจะซูมให้ดู
ในไหน มีเลขหมวกบ่
นายเนี่ย
603บ่
นายเนี่ยไม่ติดกล้อง
ใช่ 603ไหมที่แขนอ่ะปลอกแขน
ไม่หมายเลขหมวกก็ไม่มีด้วยเนี่ยดูดิเอาดิเข้าไป
ข้างโน้นมีหรือเปล่า
หมายเลขหมวกในนี้ก็ไม่มีเนี่ยเอาดิเอา นะ
เนี่ย ไม่มีหมายเลขหมวกด้วยนะ603
ไม่มีกล้อง นะ โอเคตามนั้นครับ
ไม่ติดกล้องคาเมล่าใช่ไหม
นะทำตามระเบียบหน่อยนะ ให้ผมรู้สึกว่า
แต่ผู้อื่นคือติดอ่ะ
รู้สึกปลอดภัยกับการที่พวกท่านมาตั้งจุดตรวจหน่อย
เป็นอย่างคนอื่นคือติดได้
นะได้
ท่านคือติดบ่ได้อ่ะ
ครับ มาจริงหรือเปล่า
มันติดขัดมองใด
นะครับ นะโอเค
ที่ประชาชนบังคับให้ทำถูกระเบียบกฎหมาย เจ้าของระเบียบพื้นฐานยังบ่เฮ็ด ยังบ่เฮ็ด ให้มันได้เลยแค่ระเบียบพื้นฐานของคาเมล่าผู้บังคับบัญชาครับ ผู้กำกับสภ.กมลาไสยลูกน้องท่านที่ผมเห็นนี่นายหนึ่งบ่ติดกล้องคาเมล่านะครับ คำสั่งของผบ.ตร.คนใดผมก็จำบ่ได้นะที่บอกว่าไม่พร้อมอย่าตั้ง ไม่พร้อมในที่นี้คืออะไรท่านไปดูนะครับ เจ้าไปเบิ้ง บ่พร้อมคือตั้งคือเฮ็ดได้มันอยู่ไกลปืนเที่ยงบ่ อำนาจของผบ.ตร.ว่าลงมาฮอดบ่หรือจังใด
มันยากบ่
มันยากคักแท้บ่ติดกล้องคาเมล่าคันมันยากก็อย่าพากันตั้งครับ
เบอร์โทรผู้การจังซี่บ่มาบ่ติดเนี่ยมันยากบ่
เบอร์โทรผู้การก็บ่มีบ่
เออไปเบิ่งติอ่ะ
โอ้ยเนาะ1599นี่มันเบอร์อีหยังอ่ะ
จักแล้ว
<laughs>
เบอร์โทรผู้การอ่ะไม่มี
ครับเบอร์โทรผู้การบ่มีว่าซั่นครับ ทั้งสองด่านเลยบ่
สองด่านเลย
ครับ เบอร์โทรผู้การบ่มีอ่ะครับ ย่ำมีปัญหาแบบเนี้ยผมสิโทรถามได้ยังไงอ๋อ
ลอกเรียนยังไง
ศิลสันนี่ผู้ใด สามดาว
ถามเพิ่นเพิ่นก็บ่ตอบ
อ๋อเพิ่นบ่ตอบว่าเป็นหยังบ่เป็นหยัง
ถามก็บ่ตอบ
บ่เห็นศิลสันนะครับ ร้อยตำรวจเอกศิลสันอยู่ไสครับผู้ควบคุมด่านอยากถามอะครับ บ่มีนะครับอยู่นี่บ่เห็นนะครับสามดาวศิลสันนะครับ
สามดาวนั่งอยู่หน้าแต่ว่า
นะ ผมบ่รู้ครับว่าชื่อว่าหยังครับ พี่ครับผู้ใดศิลสันครับ ร้อยตำรวจเอกครับ สอนศาสตร์บ่แม่นศิลสันดิ ศิลสันนี่พันตำรวจตรี
บ่ไอ้นี่แม่
พลตำรวจตรีเด้ศิลสันนี่ สอนศาสตร์
ร้อยตำรวจเอกสอนศาสตร์เนี่ย
เขียนภาษาไทยให้มันอ่านง่ายๆบ่ได้บ่คือเป็นแบบ อ่านยากๆคักแท้ คิดว่าเป็นสอนศาสตร์นะครับ ปะกิ สอน อ่านสอน อ่านว่าสอนสรศาสตร์จะได้มั้งจะอ่านว่าอย่างเดียว คิดว่านะมันเป็นคล้ายๆมันอ่านยากๆอะครับแต่ว่าคันที่เข้าไปกะย่านมันอยู่กลางถนนนะครับ อันนี้เพิ่นบอกผมจอดอยู่นี่นะเพิ่นบอกผมจอดอยู่นี่ สามดาวบ่เห็นนะครับ ว่าจะถามเรื่องกล้องนะครับนายหนึ่ง มันจะบ่มาให้ความกระจ่างนะครับ นายนี่ครับบ่มีครับคาเมราผมบ่เห็นคาเมรานะครับ ทั้งที่นายอื่นคือมีได้ครับ นายนี่คือบ่มีมันยาก อีหยังหั่นเด้ อยากถามผู้ควบคุมด่านนะครับ แต่ว่าผมบ่เห็นผู้ควบคุมด่านครับอยู่นี่ ถามพี่ตำรวจเพิ่นกะบ่นำผมอะครับ ผมอยากถามหาผู้ควบคุมด่าน ตามป้ายนะครับ ผู้ใดเป็นผู้ควบคุมด่าน พูดน่ะ นายตำรวจอยู่ในเต็นท์นี่ทายผมอยู่นะ นายตำรวจอยู่ในเต็นท์คนนั้น แต่ว่าบ่รู้ว่า เป็นผู้ควบคุมด่านบ่3 ดาวบ่อยู่หั่น อ๋อ3 ดาว แต่ว่าบ่รู้ว่าชื่อว่าจังได บ่รู้ว่าชื่อว่าจังได ที่นั่งอยู่ในเต็นท์นะครับ ผู้ควบคุมด่านครับ ใครเป็นผู้ควบคุมด่านครับ เฮ็ดตามระเบียบ มันเฮ็ดยากครับ คันเฮ็ดง่ายเขาเฮ็ดแล้ว คำสั่งของผบ.ตร.บ่มีความหมายครับ เป็นคำสั่งขี้มูก ผู้ใต้บังคับบัญชาเอาหูไปหน้าเอาตาไปไล่ คำที่เพิ่นบอกว่าไม่พร้อมอย่าตั้งไม่มีกล้องคาเมล่าอย่าตั้ง เป็นคำสั่งขี้มูกเป็นคำบอกขี้มูก ที่ออกตามสื่อ ลูกน้องของท่าน บ่สามารถปฏิบัติได้ไปยกเลิกคำสั่งครับยกเลิกระเบียบอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ไปยกเลิกเลยครับบ่ต้อง มา เฮ็ดให้ลูกน้องท่านปฏิบัติงานยาก เนี่ยกมลาไสยครับนี่ข้อสะพานนะครับ ไปนี่เป็นสะพาน ตรงเนี้ยเป็นสะพานนะครับ ตรงไปเนี่ยตรงจุดเนี่ยเป็นสะพานครับ ตำรวจกสิมาตั้ง เป็นประจำครับอยู่นี่ค่อนข้างจะประจำมากเลยผมมาทุกครั้งผมต้องเจอ ตรงนี้ครับนี่หน้าอำเภอบ่ครับ ไม่หน้าอำเภอ หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยครับอยู่ข้างๆก็จะเป็นสถานีตำรวจแม่นบ่ แม่นหรือบ่แม่นเข้าใจว่าจังสั้นนะครับทุกพีกะเว้ากันอีกเที่ยนึง อันนี้เพิ่นให้ผมจอดตรงนี้นะครับ เพิ่นตรวจผมเพิ่นเรียกผมตรวจนะครับ นี่แหละครับ การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ ระเบียบพื้นฐาน ยังเฮ็ดบ่ได้ของเจ้าของอ่ะยังปล่อยปละละเลยผู้บังคับบัญชากะปล่อยเฮ็ด บ่มาตรวจแถวบอกก่อนลง บ่มาตรวจมันบ่ครับ จังปล่อยให้ตำรวจนายหนึ่งอ่ะบ่พกกล้องคาเมล่านี่นายนี่ นายนี้ ย่างมาหากันอยู่ เนี่ย เป็นหยัง มันยากมันเย็นปานนั่นบ่ ลบแสงกล้องผมบ่ นะครับ นี่ครับนายนี่ครับ สามขีดสามแง่งบ่ฮะ ยศหยัง 10
อะไร 10 อ่ะ 10 อะไร
นั่นน่ะเนี่ยพี่คนที่ไม่พกกล้องคาเมล่าเนี่ย สิบเอกบ่ เนี่ยครับ เพิ่นบ่มีกล้องคาเมล่าครับแต่ว่าอยู่ในจุดตรวจได้ครับ แต่ว่าคนอื่นคือมี คันว่ามันหนัก เขาเจ้าคือพก กะของบ่หนักคือหมู่บ่ กะบ่น่าเข้ามานะครับผมก็อ้าง เป็นคำสั่งบ่จากผบ.ตร.แม่นบ่ ที่บอกว่าไม่พร้อมอย่าตั้งอะครับ เนี่ยนายนี่หมายเลขหมวกก็บ่มี นายนี่หมายเลขหมวกก็บ่มีแต่ว่าคนนั้นคือมี บรรทัดฐานอยู่ไส
ผู้หมวดไม่มีหมายเลขหมวก
สองดาวแม่นบ่
สองดาว
เป็นระดับถึงสองดาว อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมันก็บ่แม่นครับมันมีระเบียบของพวกท่านอยู่ ผมก็นำเสนอระเบียบของพวกท่านล่ะครับ สภ.กมลาไสยผู้กำกับครับ ท่านได้ลงมาเบิ่งลูกน้องท่านในการปฏิบัติหน้าที่บ่ก่อนออกการ ปฏิบัติหน้าที่ท่านได้ตรวจแถวบ่ ผู้รับผิดชอบได้ตรวจบ่ ครับมันบ่มีหม่องดีกว่านี้บ่นะเข้าฮ่มครับฮ้อน ฮ้อน เนี่ยครับ เจ็บป่วยฉุกเฉิน หรืออุบัติเหตุ ศูนย์กู้ชีพกู้ภัยเทศบาลตำบลกมลาไสย ครับเบอร์โทรนะครับคันไผผ่านไปผ่านมาทางนี้มีเบอร์โทรนะครับ เทศบาลกมลาไสยเจ็บปวดฉุกเฉินพุ่นครับป้ายเพิ่น ครับ ป้ายบักใหญ่เมืองเกิงเลยครับเบอร์โทรก็มีครับคันผ่านไปผ่านมาบ่สบายคิง นะครับนะ นี่นะครับ บริเวณด่านเพิ่นก็สิเป็นถนนสองเลนสวนทางกันครับ ทางพุ่นสิไป กาฬสินธุ์ครับตรงพุ่น เข้ากาฬสินธุ์ ทางนี้สิไปร้อยเอ็ดครับ ทางนี้สิไปร้อยเอ็ด ตรงนี้เป็นโรงเรียนครับโรงเรียนวัด วัดเป็นวัดครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้สิเป็น สถานที่ราชการครับตรงพุ่นเด้อ ตรงพูน ข้ามไปหนทางไปนั่น ครับ ตรงนี้เพิ่นก็สิมาตั้งอยู่ตรงนี้ครับ นี่แหละครับ มีจักนายติ 1 2 3 4 4นาย 4 นาย อันทางพุ่นดิ5 6 1 2 3 4 5 6 6นายครับ เท่าที่เห็นนายหนึ่งบ่มีกล้องนะครับแต่ว่ามาอยู่ในด่าน สามดาวเพิ่นมีกล้องบ่กล้องคาเมรา สามดาวแต่สามดาวยังมีครับ สามดาวเขาไปเบิ่งแล้วแม่นบ่ มีกล้องคาเมราอยู่
ไม่อยู่
ไอ้ที่ เอาเข้ามาสรุป
สรุปก็คือผิดระเบียบแหละก็คือว่า
ผิดอะไรมั่ง
องค์ประกอบไม่ครบก็อย่างหนึ่งก็คือเรื่อง เบอร์โทรของผู้การจังหวัดไม่มี
ครับ ร้อยสามดาว ที่เป็นที่ซื้ออยู่ป้ายนี่เขาบ่เห็น
เฮาเห็นว่ามีซื้ออยู่แต่ว่าเพิ่
บ่เห็นคน
นบ่ตอบว่าข่อยถามเพิ่นว่าเพิ่นซื้อหยังเพิ่นก็บ่ตอบนะ
แมน แต่ว่าก็เห็นเป็นสาวดาวสามดาวไงก็มูอยู่นี่เห็นบ่
เห็นสามดาวอยู่แม นสามดาวอยู่แบบที่นี่ก็มีเรื่องอย่างอีก
ความเป็นไปได้ก็
แล้วก็กล้อง
น่าจะแม่นเพิ่นหรือบ่แม่นแต่ว่าเฮาสื่อสารไปแล้วเพิ่นบ่ตอบ บ่ให้ความกระจ่างเฮาว่าเพิ่นเป็นผู้ควบคุมบ่จังซี่นะ
แล้วก็ กล้อง body camera ก็ไม่ติดบางนายก็ไม่ติดนะครับ
บางนายก็ไม่ปิดซึ่งคำสั่งหรือระเบียบ
ซึ่ง ระเบียบ
หรือที่เราพบอยู่ในโซเชียลมันก็มีอยู่ครับว่าถ้าบ่มีกล้องคาเมล่านี่ ห้ามตั้งแม่นบ่
ห้ามตั้งห้ามตั้ง
ห้ามบ่ ไม่ควรตั้งหรือห้าม
ไม่พร้อมอย่าตั้ง
ไม่พร้อมอย่าตั้งใช้คำว่าไม่พร้อมอย่าตั้งนะ
ครับไม่พร้อมอย่าตั้งครับก็ยังจะตั้งอยู่
แล้วก็เบอร์โทรผู้บังคับการ
เบอร์โทรผู้บังคับการนี่ เบอร์โทรไม่มีมีแต่รายชื่อผู้บังคับการแต่ว่าไม่มีเบอร์โทร
เบอร์โทร ใช่
ซึ่งตามหลักแล้วจะต้องมีเบอร์โทรติดไปด้วยเพื่อว่าป้องกัน
เบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวหรือยังไง
ส่วนตัวครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวครับแต่นี่ไม่ได้เอาติดเอาไว้นะ
ครับครับ อันนี้ ที่ด่านอื่นนี่แต่ว่าบ่แม่นของเพิ่นนี่ก็ยังพอทำเน่าอยู่นะเห็นบ่โทรไปบ่ติดหรือติดนี่ก็ยังพอทำเน่าอันนี้บ่มีเลยซึ่งด้อยค่าคำสั่งผบ.ตร.คนที่ออกคำสั่งหรือ
อันนี้ไม่มีเลย
ออก คำเว้าทางโซเชียลว่าต้องมีโน่นนี่นั่นนะ
ระเบียบ ครับ
ผมบอกเต็มปากผมเลยว่าสั่งขี้มูกครับ เห็นบ่
<laughs> ก็
เพราะว่าผู้ใต้บังคับบัญชาท่านเนี่ย
คือผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ทำตาม ก็เหมือน
เป็นระเบียบพื้นฐานของพวกท่านนะพวกท่านยังบ่ยีละนะนินำพา เห็นบ่ล่ะ บ่นำพาที่สิเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นรีแลกก่อน นะครับเนี่ยพากันรีแลกแล้วแม่นบ่แดดมันฮ้อน แดดมันฮ้อนเขาโฮมหัวหน้าเขาโฮมแดดมันฮ้อน หมู่พักกับพักน้ำมูลละอย่าขยันก็หมู่หลาย นั่นแหละครับอ่ะเฮามาสรุปก่อนเฮาสิออกเดินทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็หยุดแล้ว คาดว่าขันเฮาไปแล้ว เพิ่นก็สิออกมาปฏิบัติหน้าที่คือเก่าล่ะเนาะ
ก็อาจจะใช่
เนี่ย ฝากถึง ฝากถึงไผดี
ฝากถึง
ผู้การเลยบ่
ฝากถึงตำรวจทุกนาย ท่านได้รับ
บ่สำหรับจุดนี้สำหรับจุดนี้ฝากถึงผู้การเด้อ พลตำรวจตรีอีหยังน่ะ อะไร
อะไรสักอย่างแหละนะ
ท่านได้มีหนังสือกำชับมาบ่ ระเบียบพื้นฐานของพวกท่าน ได้กำชับบ่ น่าอายนะ ขนาดโรงเรียนเนี่ยเขาก็ยังมีระเบียบมีวินัยนะเจ้าต้องใส่ชุดเจ้าต้องตัดผมหรืออหย่างต่างๆนะ
เพื่อความสวยงาม
ท่านสิตอบ ลูกหลานได้ยังไงวะ ท่านสิไปสั่งสอนคนอื่นจังได ถ้าขนาดคนในองค์กรของพวกท่านนี่ระเบียบพื้นฐานนี่ยังเฮ็ดบ่ได้เลย
องค์ประกอบไม่ครบ
ถ้ามันยากอะว่าต้องตั้งครับตามที่ผบ.ตร.คนใดบ่รู้อะบอกว่าไม่พร้อมอย่าตั้งอะ พวกผมก็นำเสนอสิ่งที่พวกผมเห็นแม่นบ่
แม่น
สิ่งใดที่ดี อาจารย์เกรียงไกรเพิ่นบอกว่า ให้เอาไปเฮ็ดให้เอาไปปฏิบัติ ให้เอาไปกระทำในชีวิตประจำวันสิ่งใดบ่ดีอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนเพิ่นก็บอกว่า ให้ทีมไว้นี่ สิน้อมรับเพียงคนเดียวเนาะ ขอบคุณอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนประธานสมาคมนักรบด่านเถื่อนขอบคุณป๋าธรรมรัตน์นาสหชาติ
ประธานคลังเสบียง
ประธานคลังเสบียง ขอบคุณเฮียธง นพดล ชีวะเกรียงไกร ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เขามารับชม อยู่ไสอีกหัวหน้า อยู่ กาฬสินธุ์กมลาไสยครับกมลาไสยมองข้อขวด มองนี้ประจำครับ ตั้งเป็นประจำเกือบจะทุกมื้อ แต่ว่าประชาชนก็ทำผิด เขาเอิ้นหยัง ระเบียบวินัยจราจรทุกมื้อคือกัน <laughs> คุณตั้งกลวยผมตั้งกล้องถูกต้องครับ สวัสดีครับเจษฎาผู้ใดบุ <laughs> กลาง <laughs> ดูพรบรถตำรวจด้วยครับเป็นรถตาโล่ครับ รถตาโล่ครับ สวัสดีครับปุริโสสวัสดีครับตามหาความยุติธรรม ครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเอาละสมมาภาควร เจ้าหน้าที่กะเขาห่มเขาไง่ กินน้ำกินท่าคาดว่าสิออกมา ทำการกวดขันวินัยจราจร ครับ อันอยู่ในโฮมผมก็อยู่ในโฮมครับ สู่กล้องกันเลยก็ได้ <laughs> เอาสมมาภาควรล่ะพ่อแม่พี่น้อง ผมและอินฟูเอที่ได้เดินทางไปส่งเกลือหวาน ขอบคุณทุกท่านรักและเคารพ อย่าลืมเด้อสมาคมนักรบด่านเถื่อนของเฮา ครับ โอเคเนาะแม่ยายสอน จอห์นซินแลนด์ซาอุดรสวัสดีครับ